กับสวัสดีกันอีกครั้งครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ลุงโตพระเครื่องนะครับและก็ขอขอบคุณท่านที่ทุกท่านนะครับที่ได้ เช่าบูชาพระกับลุงโตนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้ทุกรุ่นทุกองค์นะครับจัดส่งให้อย่างรวดเร็วทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้ก็มาชมพระเลยนะครับลุงโตก็มีเพื่อนๆได้ชมหลายรุ่นหลายองค์นะครับ เริ่มจากพระปีหกสามเลยนะครับ ก็มาชมพระกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มจากเหรียญปี หกสามนะครับ ปีหกสี่ ยังไม่มีเหรียญนะครับปีหกสี่จะมีเหรียญเจริญพรล่างนะครับ อดใจรอนะครับ พระปีหกสามนะครับเหรียญ เฮงๆรวยๆนะครับหรือเหรียญลายเซ็นนะครับ ก็เริ่มหายากกันแล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็เริ่มเก็บกันเยอะมากเลยครับรุ่นนี้นะครับ เฮงๆรวยๆเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับใครท่านที่ทำมาค้าขายนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์เนื้อขาวนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสร้างจำนวน สามพันเก้าร้อย องค์นะครับขุนแผนมหาเสน่ห์เนื้อขาวเนื้อว่านเกสรดอกบัวนะครับ พระยาครุฑเสาห้านะครับมหาอำนาจโภคทรัพย์นะครับเสาห้าที่หลวงปู่ปลุกเสกนี่เข้มขลังมากเลยครับตามอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ ปลุกเสกวัตถุมงคลในเลิกนี้นะครับจะเข้มขลังนะครับ เสาห้าคู่กับเหรียญเสาห้าได้เลยนะครับสองเสาห้าเพื่อนๆที่ยังไม่มีก็เก็บนะครับบูชาเป็นมงคลนะครับกับ กับ เรากับครอบครัวนะครับ เสาห้า สองพันนะครับเสาห้า ลาภผลพูนทวีนะครับพระปีหกสามนะครับ ลาภผลพูนทวี เพื่อนๆที่ทำมาค้าขายนะครับเก็บบูชาเลยไว้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนื้อทองแดง เนื้อทองฝาบาทก็ยังพอมีนะครับ เนื้อฟองฝาบาทลุงโตก็ สองพัน นะครับ สองพัน ได้นะครับ ปีหกสองพระชุด แปดรอบนะครับแปดรอบที่หลวงปู่ปลุกเสกให้หนึ่งไตรมาสนะครับมีเหรียญเม็ดแตงเหรียญเจริญพรบนเหรียญเสมาเจ้าสัวนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมนะครับพระชุดแปดรอบ ในวาระโอกาสที่หลวงปู่อายุเก้าสิบหกปีแปดรอบชุดนี้นะครับเข้มขลัง เก็บบูชาได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เม็ดแตงแปดรอบหกร้อยรวมค่าส่งนะครับ เหรียญเสมาเจ้าสัวนะครับเสมาเจ้าสัวลุงโตก็จะเก็บพระใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมได้บูชานะครับ เสมาเจ้าสัวกล่องเดิมซีลเดิมนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับทองแดงนะครับ ทองฝาบาทนะครับทองฝาบาทเลขสวยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ทองฝาบาทเลขสวย ห่วงเชื่อมแปดรอบนะครับชุดแปดรอบนี้เก็บให้ครบเลยนะครับเป็นเพื่อนห่วงเชื่อมแปดรอบนะครับ ห่วงเชื่อม พุทธาภิเษกปลุกเสกรุ่นเดียวเลยนะครับไม่มีรุ่นสองรุ่นอะไรนะครับห่วงเชื่อมมีรุ่นเดียวนะครับ เป็นห่วงเชื่อมแบบ การสร้างพระแบบโบราณนะครับห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมแปดรอบนะครับทองแดง สองพัน นะครับองค์ละ สองพัน เจริญพรบนแปดรอบผิวลุ้งนะครับ ตามความสวยของลุ้งนะครับ มีลุ้ง แดงๆหน่อยนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับตามความสวยของผิวลุ้ง สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับทักแอดไลน์มาได้เลยนะครับเพื่อนๆ เสมาเจ้าสัวเนื้อนวะลุงโตก็เหลือเฉพาะชุดเลขสวยนะครับเลขสวยสามหลักนะครับ ลงท้ายด้วยเก้ามีนะครับเพื่อนๆที่ชอบนะครับเนื้อนวะ ห้าพัน บาทนะครับเนื้อนวะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับสองความปลอดภัยนะครับด้านหน้าเป็น องค์หลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะครับพิมพ์ผ่าปาก ปีศูนย์แปดนะครับด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่แพ้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ รุ่นนี้แคล้วคลาดปลอดภัยประสบการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับ ดูตามกลุ่มตาม เฟซบุ๊ก ได้เลยนะครับจะมีอยู่นะครับ มีประสบการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับเรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เนื้อเงินนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์เนื้อเงินนะครับ ตัวก็มีให้ชมสององค์นะครับเป็นชุดเลขสวยสามหลักนะครับ หกพัน นะครับเนื้อเงิน ปีห้าหกนะครับมี ยันสวน รุ่นอายุยืนนะครับเพชรกับยันสวนสองนะครับปีห้าหกทองแดง สองพัน นะครับรวมค่าส่งนะครับ เหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายก็ได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆที่หลายๆท่านถามหานะครับมีพิมพ์ใหญ่นะครับได้มาแล้วนะครับก็ตามราคาตามต้นทุนนะครับลุงโตก็บวกนิดหน่อยนะครับ ให้ให้พอมีกำไรนะครับเป็นค่าเดินทางไปวัดนะครับ มีสวยๆนะครับกล่องเดิมซินเดิมก็ สองพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็ก หนึ่งพันเก้าร้อย ได้นะครับพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็ก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เหรียญเราสู้เราสู้ก็เริ่มหายากนะครับ กล่องเดิมซีลเดิมสวยๆนะครับลุงโตก็จะหาเก็บผ้าที่ สวยๆอยู่ในกล่องมาให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะครับ กล่องเดิมซีลเดิมสวยๆนะครับ เหรียญแท้จะตอกโค้ดศาลามุมนี้นะครับ ลุงโตก็อธิบายหลายรอบแล้วนะครับเหรียญเราสู้แจกทหารใน ภาคใต้นะครับปีห้าหกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเหรียญเราสู้ มีเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับบริบูรณ์ทรัพย์ปีห้าสี่เนื้อทองฝาบาทนะครับรุ่น องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ ออกที่วัดหลวงปู่ปลุกเสกที่พระอุโบสถวัดกำแพงแสนนะครับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์ เหรียญผูกพัทธสีมานะครับผูกพัทธสีมา ปีห้าหกนะครับเนื้อทองแดง สวยๆใสๆนะครับ หนึ่งพัน รวมค่าส่งได้นะครับเหรียญนี้นะครับเนื้อทองแดงผูกพัทธสีมา ออกเดือนกุมภาปีห้าหกนะครับ ปีห้าห้าลุงโตมีนะครับปีห้าห้า ใบสาเกปีห้าห้านะครับเหรียญที่ประสบการณ์ เรื่องความแคล้วคลาดความเหนียวคงกระพันมีเกิดขึ้นเยอะนะครับใบสาเก ในท้องที่นิยมกันมากนะครับ ใบสาเก มี หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับตามความสวยสวยกริปนี่ขอเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ผิวทอง ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ เหรียญอายุสิบปีนะครับเกือบสิบปีแล้วนะครับใบสาเกปีห้าห้า รุ่นปีห้านี่เก็บให้ครบเลยนะครับทั้งเราสู้ทั้งเสาห้าใบสาเกนะครับ ใบขี้เหล็กสอทอลุงโตเหลือเนื้ออัลปาก้านะครับอัลปาก้าเก้าร้อยบาทนะครับ สวยๆใสๆโค้ดจะ run number ตอกเลขอาราบิกนะครับโค้ดตอกคำว่าพิเศษนะครับ สร้างปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ดูฤกษ์ดูยามทุกขั้นตอนนะครับรุ่นนี้นะครับพิธีใหญ่มากเลยนะครับ นำรายได้สร้างโรงพยาบาลที่แปดสิบสี่พรรษามหาราชที่คลองสำบานะครับเหรียญใบขี้เหล็กสอทอนะครับ เหรียญปาดตาลนะครับปาดตาลทองแดงปีห้าสี่นะครับมีนะครับ หนึ่งพัน รวมค่าส่งนะครับเหรียญปาดตาล มีเหรียญ กรรมการนะครับกรรมการหนึ่งปีห้าสามนะครับ เป็นเหรียญ กรรมการหนึ่งนี้เป็นเหรียญที่จะเรียกว่าเหรียญเก๊ออกมาเยอะที่สุดก็ว่าได้นะครับกรรมการหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับกรรมการหนึ่งต่อโค้ดผอพึ่งกงเป็นโค้ด จักรนะครับมีผอพึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ ส่องที่แขนนะครับแขนทั้งสองข้างจะเป็นเส้นเลือดนะครับ ซอกแขนข้างขวาจุดจ่ายตังก็จะมีเส้นเล็กๆอยู่สี่เส้นนะครับ กรรมการหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน รวมค่าส่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มหายากนะครับ เหรียญร่มเย็นนะครับที่หลวงปู่ปลุกเสกให้หนึ่งไตรมาสนะครับเหรียญร่มเย็น เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เพื่อนแอดไลน์ทักมานะครับบางรุ่นบางองค์ลุงโตก็ลดได้ลดให้นะครับทุกท่านทุกคน หากมีของแถมก็จะแถมให้นะครับ ไปวัดมาได้เลยมาก็ แถมให้นะครับถ้าถ้ามีของแถมนะครับเพื่อนๆครับ เหรียญอวยพรออกที่วัดกำแพงแสนนะครับมีนะครับผิวประหลอดเลยนะครับเป็นใบพิมพ์ใบขี้เหล็กอวยพรนะครับ ลงในหนังสือนะครับของวัดกำแพงแสนนะครับรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญอวยพรวัดกำแพงแสน สำหรับวันนี้ลุงโตก็ขอจบเท่านี้ครับเพื่อนๆสนใจก็ทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะครับจัดส่งให้อย่างรวดเร็วทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ